สวัสดีครับกำลังจะไป
สวัสดี
sky walk เมืองกาญจนบุรี
ตามเพื่อนไปไหม
เดินมาทางขวาก่อนนะครับ เดินไปเลย
ค่ะ
โอ้ยเจ๊กเนาะบางคนอ่ะ
sky walk เมืองกาญจนบุรีครับ
สวยมากค่ะ
สวยมากครับ
เราผ่านการทดสอบมาแล้วตอนที่เราเดิน
ครับ ไม่ต้องเทคนิคการดูเดิน
สะพานมรณะ
sky walk คือ
ไม่มองข้างบนใช่ไหมคะอย่ามอง
อย่าดู อย่ามองข้างล่างนะอย่ามองลงไปนะครับเดินไปเลยฮะดูข้างหน้าตลอดครับ
มองบนค่ะมองบน
สภาพวิวสวยมากครับ สวยมากครับ แม่น้ำแควน้อยครับ นี่ครับ สวยมากครับ
แมวน้อยป่ะเนี่ย
แควน้อยแควน้อย
พ่อใหญ่ยศอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
โอ้ยเด็ดพัดเด็ดเลยครับเด็ด อันนี้หน่อยเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์สยเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ธรรมดาครับธรรมดาตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เทคนิคการเดินเป็นไงครับห้าม
ห้ามก้มดูข้างล่างนะครับ
ก้มดูห้ามก้มฮะ
ห้ามก้มครับดูข้างล่างครับ
ห้ามดูข้างล่างครับให้เดินหน้าตลอดครับ นะห้ามดูข้างล่างครับเดินข้างหน้าตลอดครับ
ผมเดินจงกรมครับ
เดิน สบายครับสบายสวยมากครับ สวยมาก ดูข้างล่างครับข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นแพนะครับเป็นแพสำหรับ บริการนักท่องเที่ยวครับ บริการนักท่องเที่ยว ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น เขตเทศบาลนะครับ เมืองกาญจนบุรี อีก500 เมตรก็จะมาสิ้นสุดด้านนี้ครับ ถ่ายคลิปครับ ทีนี้ก็จะเดินทางกลับดูความยาวแล้วประมาณ100 กว่าเมตรครับ น่าจะประมาณ100 กว่าเมตร ทีนี้ก็จะเดินกลับ มาไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ความยาวก็ประมาณ100 เมตรครับ วันก่อนก็ มาล่องแพตรงนี้แหละครับตอนเย็นนะครับ วันล่องแพวันก่อนนะวันแรกวันคืนวันที่8ครับตอน วันที่8นะไม่ใช่สิวันที่7นะครับวันที่7ล่องแพ
วัดข้างหลัง
เป็นไงครับครูประจักษ์ครับทำออนคอนเทนต์ครับ
โอ้สบายครับสบาย
สบายสบายครับ
เทคนิคการเดินฮะดูคุณหนึ่งดูท่าทางน่าจะกลัวนะฮะ <laughs> คุณนิดหน่อยว่าไงครับ
น่าล่ะค่ะ
<laughs> เดินหน้าต่อครับ ก็จะมีความสูงประมาณตึก3ชั้น นะประมาณตึก3ชั้น3ชั้น4ชั้นฮะประมาณตึก4ชั้น ประมาณ10กว่าเมตร กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับกำลังถ่ายคลิปครับ
ถ่ายยูทูบเหรอคะ
ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์ครับ <laughs> ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ <laughs> เต็มหน้าเลย นางเอกช่องครับ นางเอกช่องนางเอกช่องอยู่ทางโน้นครับนางเอกช่องครับ <laughs> ก็จะมาฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะอีกประมาณสัก50เมตรครับ50-60เมตรครับ โอ้ความยาวจริงๆแล้วมันน่าจะเกิน100น่าจะเกิน100เมตร ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวข้างล่าง
รู้ไหมคะว่า
ให้ภาพบรรยายนะครับให้ภาพบรรยายนะครับ
ขออนุญาตใช้เสียงสักครู่นะคะ
ให้ภาพบรรยาย ให้ภาพบรรยาย คุณเดชเป็นไงครับคุณเดช
โอ้ดีดีครับพี่จักร
อย่าเทคนิคการเดินอย่าดูข้างล่างครับเดินหน้าตลอดครับ เดินหน้าตลอดฮะ เป็นไงหนูฟังเป็นไง
เป็นตาย่านครับ
เป็นแต่ย่าน
อยากรู้ว่ากระจกหนากี่นิ้วนี่
โอ้กระจกมันอย่างดีมันหนา
หนึ่งนิ้ว
เทคนิคการเดินอย่าไปก้มดูมากมันจะเวียนหัว เดินหน้าอย่างเดียว ให้ภาพบรรยายครับ แผ่นหนึ่งนี่สามารถยืนได้กี่คนฮะ แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งนี่สามารถยืนได้กี่คนฮะ
ต้องลองยืนดูครับ
วาย
ลอง
ครับครับให้ภาพบรรยายนะครับนักเรียนแถวนี้หนาแน่นเหลือเกิน
ไม่เลยไม่เลยไม่เป็น
เดินห่างไป แผ่นหนึ่งเดินยืนได้กี่คนแผ่นหนึ่งไง
ลองไหมครับ ลอง
<laughs>
ความจุสูงสุด
คลิปเรียวอีกแล้ว
ไม่คลิปเรียวแล้วครับวิดีโอ8 นาทีฮะอ๋อยอดวิวครับฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วย
สวัสดีครับสุดหล่อฮะ
เดินอ้อมครับ เนี่ย15 เมตร15 คน จำกัดจำนวน15 คนนะครับ เดินข้ามไปด้านนี้ ให้ภาพบรรยายนะครับให้ภาพบรรยาย โอ้นางเอกช่องอยู่ไกลสุดครับ ไอ้เป็นไงไอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ยื่นออกมา บริเวณนี้คือบริเวณตรงนี้คือ10 คนนะครับไม่ให้เกิน10 คน อัดคลิปอยู่ครับ อันนี้ส่วนที่ยื่นออกมา ส่วนของแม่น้ำนะครับ เดินย้อนกลับครับ ความยาวประมาณกี่เมตรไอ้
ไม่รู้ค่ะ
ประมาณ200เนาะ ประมาณ150หรือ200 เมตรนี่แหละคิดว่านะ150หรือ200 เมตรนี่แหละความยาว
ทำไมมึงเดินตามกันมาเยอะจังอะ
ไปจอนไว้ จอนไว้เว้ย ไม่แต่ถ้าไปก็ไปกัน
ความยาว150หรือ200 เมตรประมาณนี้แหละครับ
เปิดดัง โอ้ยูทูบเบอร์ดังทีนี้
ว่าไงครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ
นะคะยูทูบเบอร์ครับ
ฝากติดตามช่องครับ
ขอออกช่องด้วยนะคะ
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ RW ครับประจักษ์ RW ครับ ก็จะไม่สิ้นสุดวงกลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนบนสุดนะครับ นะครับ นะฮะ ก็จะสิ้นสุดคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย นะ เวียนหัวนิดนึงนะครับ